สวัสดีครับอยู่แล้วครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม ดูครับ ตัวป่วนของเรานะครับผมตอนนี้ ดีขึ้นแล้วครับวิ่งได้แล้วครับโอ้โห
เยอะซะ
ไปทางไหนนั่น จะพาไปทางไหนอ่ะพี่ฟิล์ม
ทางนี้ไปได้ไหม
จะไปไหน
ก็พามาเป่าดิ
เขาไม่เป่าแล้วสุพรรษาไม่เป่าครับสุพรรษาหายแล้ว
ดูครับพี่ฟิล์มพารอดใต้บ้านไปเลยครับ เพราะว่า
เป็นไรเมื่อกี้เป็นไร
ฮะ
เป็นไร
เมื่อกี้ตาเอตัดหญ้าหน้าบ้านแล้วทีนี้สุพรรษาวิ่งตาม
โอ้แกล้งแนะอี
ใช่นายเอก็วิ่งไปไกลจนก็วิ่งตามจน
กินอ้อยได้ใช่ไหม
กินได้กินได้ เฮ้ย สุพรรษา ดีขึ้นแล้วนะครับผมก็หาของกินอย่างเดียวนะครับ <coughs> กิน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 จะได้หายไวๆ จะได้หายเต็มร้อย จะได้ไปวิ่งเล่นกับพี่ฟิล์มแบบ สุดยอดหน่อยนะครับอันนี้ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับก็ไปตัดต้นไม้มาเพิ่มอีกนะครับผม ให้กินเรื่อยๆนะครับจะได้เจ็บๆเลยนะครับหายเจ็บๆเลย จะได้ไม่มีเป็นรอบ2รอบ3อีกนะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับคุณแม่ก็ กำลังจัดอาหารโต๊ะจีนนะครับผม ให้ แม่ใหญ่วันจันทร์นะครับเพราะว่า มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม <coughs> ก็ บอกมาครับบอกว่า ให้เอาคะแนนนะครับผมไป ทำโต๊ะจีนให้ คุณยายวันจันทร์ได้กินหน่อย นี่นะครับผม คุณแม่ก็จัดให้นะครับ ทำโต๊ะจีนให้เฉพาะ แม่ใหญ่วันจันทร์เชือกเดียวนะครับผม
ถุงเพชร
นี่นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีฝากบอกมาอย่างนั้นนะครับให้กินแค่เชือกเดียวนะครับ
ถุงเพชรถุงเพชร
นี่นะครับโอ้โหเราก็จัด ให้แล้วนะครับผมนี่ โต๊ะจีนช้างนะครับ
แปดเค
ให้ คุณยายนะครับผมจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่ครับกินแต่อาหาร หวานๆ <coughs> ไปแล้วครับ พี่น้องคู่นั้นไปแล้วครับ
นี่
ก็ สุพรรษากับยักษ์น้อยก็ หายมาเริ่มปกติก็ได้ประมาณ2 วันแล้วนะครับ ไม่ได้นอนเฝ้าแล้วนะครับผม ถูอีกแล้ว ช่วงนี้สุพรรษาก็จะคันๆตัวนะครับเพราะว่า ไม่ได้อาบน้ำนะครับผมมาเป็น อาทิตย์2 อาทิตย์นะครับเพราะว่า ท้องอืดนะครับผมถ่ายท้องนะครับ โอ้ผมอาบทุกวันครับผม พี่ฟิล์มนอนละ สุพรรษาก็ ปล่อยเล่นชิวๆเลยพี่ฟิล์มก็นอนตามสบายนะครับโอ้โห เดี๋ยวพาไปแคมป์อยู่ในป่าหญ้าสักคืนนะครับผม <coughs> ดูครับพี่ฟิล์มนอนสบายเลยนะครับโอ้โห สา มาหาพี่ฟิล์มหน่อยเร็วมาปลุกพี่ฟิล์มเร็ว เอาพี่ฟิล์มขึ้นไปเล่นเร็ว ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู เจ้ายักษ์น้อยนะครับผม อาการเริ่มดีขึ้นกัน ทั้งสองเลยนะครับ ยักษ์เอ้ย หายได้ยัง
มานี่
เป็นไงบ้าง
กล้วยนี้กินได้ไหมนี่ กล้วยต้นกล้วย
ตาก็ สว่าง สดชื่นแล้ว ไม่เหมือนกับวันนั้นนะครับตานี่โอ้ แบบสลึมสลือเลยนะครับจะหลับอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลย
กินแล้ว
สุพรรษาก็กินอ้อยกินต้นกล้วยกินโอ้ สารพัดนะครับผมเพราะว่า หายดีแล้วนะครับก็ แบบ กำลังกินนะครับผม นี่ครับโอ้โห หาของกินใหญ่เลยนะครับกินเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงที่ป่วยนี่จะกินอะไรไม่ค่อยอร่อยนะครับผมแล้วก็ ไม่กินเลยนะครับ ไม่กินเลยนะครับผม สุพรรษานี้ ช่วงป่วยนี่ไม่กินเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายป่วยนะครับก็เลย แบบกินให้จุใจหน่อยนะครับผม นี่ครับ สุพรรษา วันนี้สงสัยไม่ต้องล่ามหรอกครับผม อยู่อย่างนี้เลยครับ <laughs> ให้พี่ฟิล์มนอนเล่นอยู่นี่นะครับ
อืม
<coughs> เอาลองนอนสิฟิล์ม นอนหลับเลย โอ้ฟิล์มก็นอนนะครับสุพรรษาก็ กินไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆนะครับ น่ารักมากนะครับผม อันนี้ก็ไปคุยต้นกล้วยมาจากไหนกินไม่รู้นะครับนี่ โอ้ หลังจากที่ไม่ค่อยสบายมา อาทิตย์ เกือบ2 อาทิตย์นะครับผม ดูนะครับ นี่ครับเวลาหายแล้วก็จะอย่างนี้นะครับผมเวลาหายแล้วครับก็จะ
อืม
โอ้เล่นใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม อาการยังไม่เต็มร้อยนะครับ แต่ว่าก็ หายแล้วแหละครับผม เสียงกระดิ่งนี่ดัง ป้อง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 ครับ เอ๊ะ
อืม
ดูทำหน้าตา อร่อยอร่อย สายหัว สงสัยจะ อยากกินอ้อยนะครับผม ไปดึงอ้อยมากินนะครับเมื่อกี้ 2-3 ลำนะครับ ตอนนี้เราก็จะเคร่งครัดเรื่องอาหารหน่อยนะครับผม เพราะว่า แบบกลัวกลับมาเป็นอีกนะครับผม ต้องรู้จักเลือกอาหารให้กินหน่อยนะครับ เรายังไม่ให้กินกล้วยไม่ให้กินผลไม้นะครับตอนนี้ ให้กินเฉพาะหญ้าแล้วก็ อ้อยต้นไม้นะครับ สับปะรดก็ยังไม่ให้กินนะครับ เพื่อความปลอดภัยของช้างนะครับผม นี่ครับโอ้โห น่ารักมากเลยนะครับสองคู่พี่น้องนี้ ดูนะครับ ดูเขากินนะครับผม ดูเสียงฟังเสียงเคี้ยวนะครับ ความสุขมากนะครับผมสุพรรษา ฟังจากเสียงแล้วนะครับโอ้โห น่าจะหิวนะครับ อยากกินนะครับเพราะว่าช่วงเย็นนี้ก็ เป็นช่วงกินหญ้าแล้วนะครับผมนี่ครับ
มันเองเหรอไหม
เขาอีกแล้ว ไม่อันนี้ ตัวใหม่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ปิดคลิปนะครับผม
ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ง่วงนอนแล้วนะครับนี่ เป็นกำลังใจให้ยักษ์น้อยกับสุพรรษาด้วยนะครับจะได้หายไวๆนะครับผมจะได้ร่างกายเต็มร้อยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม